ครับสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย เรามาเจอกันอีกแล้วครับ ในวันที่อากาศแจ่มใส วันนี้ก็ ถึงวันที่เท่าไหร่แล้ว 6 พฤษภาคม 2565ถ้าไม่พูดกันก็ไม่เข้าใจกันละครับผม ในเรื่องตัวเลข ทั้งพูดให้ฟังทั้งเขียนให้ดูง่ายๆ เป็นเลขตาราง นะครับ ปู่เยี่ยมจะเขียนให้ดูแล้วให้ FC แฟนช่องจับเองนะครับ ว่าใครจะมือแม่นกว่ากัน จะจับถูกไหม ปู่เยี่ยมจะ วางเลขให้แค่5ตัวเอา5ตัวก็พอครับ มาแล้วก็บอกเลขวิ่งอีก2ตัวนะ แล้วก็จะบอกแนวทางวิธีจับนะก็จับจากเลขวิ่งนั่นแหละไปใส่ที่เหลืออีก ไปใส่ที่เหลืออีก4ตัว หรือ3ตัว4ตัว3ตัวหรือ4ตัว ก็เข้านะชม เดี๋ยวปู่เยี่ยมจะเขียนให้ดูนะ เขียนให้ดูเขียนให้ดูเอาเริ่มตั้งแต่งวด ไหนดี เอางวดเอาสัก 3-4 งวดก็แล้วกันนะฮะ มาชมเลขตาราง เลขตารางเลขตาราง ชมเลขตาราง ชมเลขตารางเดี๋ยว เลขตารางนี่มัน ทำง่ายนะฮะ เลขตารางนี่ทำง่ายทำง่ายว่าแต่รู้เลขวิ่งของมัน เราก็จับจากเลขวิ่งนี่แหละ ตามชมเลยนะปู่เยี่ยมเรียงเลขวิ่งให้ดู นะสัก 3-4 งวดนะ ครับผมครับผมดู ตัวเลขที่เรียงไว้นี่คืออะไรนะฮะ คือเลขวิ่งนะเลขวิ่งเลขวิ่ง งวด 67นะ งวด67เลขวิ่งก็คือ08นะครับผม67แล้วมาออก18นะฮะ18เลขวิ่งก็คือ9กับ1นะ9กับ1เลขมาออก19 19ได้19แล้วเลขวิ่งคือ0กับ2นะเลขมาออก42เขียนไว้ตรงนี้แล้วก็แล้วกันนะวิ่ง67วิ่ง0กับ8นะ18วิ่ง9กับ1 19วิ่ง0กับ2นะ วางตัวเลขแล้วเขียนให้ดูนะตัววิ่ง เขียนหัวมันแล้วก่อนนะครับผม ตั้งชื่อมันว่าอะไรเลขตารางนะครับผม เลขตารางนะฮะ เรามาชมงวดต่อไปนะงวดวันที่16จะทำย้อนหลังให้ดูเฉยๆนะ16พค65เก็บออกเก็บออก นะครับผม เข้าใจแล้วเก็บออกเก็บออก ปู่เยี่ยมจะเขียนให้ดูนะเอาเป็นสี แดงดีกว่านะครับผมเลข67เลขวิ่งนะ เลขวิ่งมาที่8นะครับผม8อยู่ตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะจับดูให้ดีนะ8 0 1 2 4เลขวิ่งที่8กับ0จะมาร์คให้ดูนี่0นี่0นะนี่8นะครับผม เราตั้งหลักแล้วก็ตั้งหลัก นี่แหละ0กับ8นี่แหละไว้อะ ถ้า8ก็จะมาที่80 81 82เราก็กลับเอง84ถ้า0ก็08 04 02 01 01ไม่ค่อยมานะ3ตัวนี่ไม่ค่อยมาด้วยกันนะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แต่บางทีมานะหลอยมานะฮะ ปู่เยี่ยมจะเขียนให้ดู ก็ x 8 สัก4ตัว x 8 x 8 x 8นะ4ตัวนะ x นี่คือตัวไม่ทราบค่านะ วิธีหาคู่หาอย่างนี้นะ พอเลขออก18แล้วนะครับผม18แล้ว18แล้ว เลขตารางที่จะมา เดี๋ยวสลับสีนะจะได้ไม่ปนกัน9นะครับผม18ละ9 9 9 1 2 3 1 2 3แล้วก็ตัวข้างล่างนี่5นะฮะ นะครับผม เราก็จะได้ตัวเลข5ตัวเหมือนเดิมนะครับผม ตัววิ่งนี่นะ1กับ9นี่1อยู่ตรงนี้9อยู่ตรงนี้นี่ ทำเครื่องหมายมาร์กไว้1กับ9จับ9นะฮะ x 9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 คำว่า x 9คือจับ9มาใส่นะฮะ9 1 9 2 9 3 1 9 2 9 3 9หรือจะแถมอีก59อีก นี่59นี่ก็ได้นะฮะ ผลปรากฏว่าเลขมาออก19นะฮะ18แล้วมาออก19นี่นะเห็นไหม นะ เรามาชมเลข19แล้วมาที่ตัวไหนนะเป็นสีแดง เป็นสีแดงเป็นสีแดง19เดี๋ยวปู่เยี่ยมจะเขียนให้ดู19ก็จะมาที่เลข0ละเลขตาราง0 2 3 4 6เห็นไหมเห็นไหม0 2 3 4 6เลขวิ่งคือ0กับ2นะ0อยู่ตรงตำแหน่งนี้นะ2อยู่ตำแหน่งนี้ งวดนี้เห็นไหมว่าจะสังเกตเห็นว่ามันเข้าทั้ง3ตัวนะ นี่6 4 2นี่6 4 2นะเข้าที่เลขวิ่ง2นะ0ไม่เข้า ทางงวดนี้เราประกบเราก็จะประกบที่2นะ x 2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 นะ2มาที่ตัวไหนนะเข้าที่4 2ตามระเบียบนะฮะ งวดนี้6 4 2นะ 3ตัวเลย642วันนี้ได้แค่2ตัวนะฮะ19งวดนี้618ใช่ไหม ก็ได้แค่2ตัว1กับ8นะครับบางงวดอาจจะได้2ตัวนะครับผม นะบางงวดเข้าทั้ง3ตัวอย่างงวดนี้ เรามาตามงวดนี้จะเข้าไหมนะฮะ จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว ต้องมารีบตามดูนะฮะ เลขตารางเลขตาราง วันที่16นะฮะพค65เรามาดูงวดที่ออก642ผ่านไปยกๆนะครับเลขวิ่ง ปู่เยี่ยมให้วิ่งที่3กับ5นะครับผม วิ่งที่3กับ5 3กับ5 6 4 2วิ่งที่3กับ5นะฮะ ขอเป็นสีแดงดีกว่า3กับ5ได้ตัวเลขที่3แล้วครับผม5 6 7 9ได้ตัวเลขออกมาแล้วนะ แบ่งเป็นห้องๆให้ดูหน่อย เลขวิ่งที่3กับ5อ้าวทำไมมาเขียน3กับ4ไม่ถูกนะครับ3กับ5นะฮะวิ่ง3กับ5เขียน5ใส่ตรงนี้ก็แล้วกัน สีคอมไว้ นี่นะนี่นะตัววิ่งนะ3กับ5นะนี่นะ4นี่ปู่เยี่ยมเขียนผิดนะ นี่3อยู่ตรงนี้นี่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 5อยู่ตรงนี้ จับ3งวดนี้นะฮะ จับ3จับที่ตัวไหนบ้างครับผม x 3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 อ้าวเข้าใจกันไหม คำว่า x 3กับ x 3ก็คือ53 63 73 93นั่นเองนะ จับแค่4ตัวเนี่ยอาจจะถูก อาจจะเข้าทั้ง110หน่วยไหมนะครับในงวดนี้นะครับผม ให้จับกันเองนะครับ จับ5ก็ได้จับ3ก็ได้นะฮะ นี่เพราะว่ามันวิ่ง3กับ5นี่ตัวนี้นะตัววิ่งนะ3กับ5ตัว4นี่มันเขียนผิดนะเอาคอมไว้ ครบไปแล้ว หมดเวลาครับผมหมดเวลาหมดเวลา ให้ FC แฟนช่องไปจับกันดูนะครับในชุดเลขตาราง นะเลขน้อยตัวครับ5ตัวไปจับกันดู ถูกปังปังเข้ามา4งวดแล้ว ให้ FC ไปจับดูว่าจะถูกไหมหมดเวลาปู่เยี่ยมลาพาจากนะครับผม มีอยู่มีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี